เนี่ยเดินออกขวาเลยเนี่ย จัดเลย จะอยู่หรือจะไป เดี๋ยวก่อน ของแปลกแดกระเบิด ไปดิ ไปดิ ไม่มีหรอกไม่มีโยงมีย่าหรอกนะ วิ่งปูดปาดปูดปาดขนาดนี้ดูดิ วิ่งออกกลางคลองไปแล้ว กวัดไหม เนี่ย รอให้มันคลายก่อนเนี่ย
ครับผมถึงบ่อแล้วครับบ่อธารน้ำทิพย์ครับธารน้ำทิพย์ 4ทางเข้าก็จะอยู่ตรงข้างหน้าที่ผมถ่ายเนี่ยฮะอยู่ติดถนน แล้วก็เราก็จะเดินไป จองที่กันนะครับ ตอนนี้ฮะลักษณะบ่อลูกแรก ค่าคันฟรี100ครับไม่มีฟรีดิค่าคัน100ครับแล้วก็ ปลา ฟรี2 โลครับ ที่เหลือก็ช่างโลละ60 บาทครับรวมปลาช่อนด้วย วันนี้จุดมุ่งหมายเราก็คือเรามาเอาปลาช่อนกันนะครับ ลักษณะมันจะมีบ่อ2 ลูกครับ โอเคครับน้องช้างลงไม้แรกแล้วครับ ใช้ก็ดีส่วนน้องอ้นก็ยังอยู่นู่นเดินเลาะริมชายอยู่นู่นนะบ่อลูกแรก ลักษณะบ่อก็จะประมาณนี้ครับผม สับไปเลย โอเคสับเลยสับเลย อยู่แล้วครับตัวแรกครับผม ตัวแรกครับผม อยู่แล้วครับตัวแรกครับผม ไปปลาดูดหมา <laughs> นี่ตัวแรกครับตัวแรกโอ้โหปลาดูดหมาครับผม ของน้องอ้นครับ ไปดูดิเฮ้ยได้แล้วได้ตัวแล้ว
โธ่ปลาตัวกันเนี่ย
เฮ้ยเอา ไปก่อนได้ตัวแล้วน้องอ้น แน่นอนจริงๆ ได้ตัวแล้วครับทำไม กินดียังไง
ปลาตัวกันเนี่ย
ใช่ฮะ เฮ้ยกระชังเหรอ
นี่อาจารย์
ทางนู้นเรามาอยู่เห็นอยู่
เดี๋ยวจัดการโดนวางเลยเดี๋ยวจัดการ
ต่อเร็วไหม
ค่อยๆกระดกกระดกมาเรื่อยๆ
ถ้าอ้นจะกดจุดอ้นก็กด ข้างล่างอะตุ่มล่างอะทีเดียว
เนี่ยเหยื่อ ใหญ่ไหม
เปิดตีได้กินได้หมดอ่ะ
ใหญ่อยู่ มันกินหมดอะ
โอ้โหปลาบิ่ม ปลาบิ่ม บุ๋มบิ่ม อ่านแล้วพี่ บุ๋มบิ่ม
อุ้ยลง
ตัวที่สามอย่างรวดเร็ว
ก็ไซส์ขนาดนี้ใช่ไหม
ใหญ่มันก็มี ปลาเขาลงคาไซกัน
เรียนครีมเลยแล้วอ่ะ
ได้ปลานิลมาแล้วได้ปลานิลมาแล้ว นี่ฮะ ปลานิลกัด ก็ดีครับ เฮ้ เก็บก่อนแต้มแรกผมต้องเก็บเสมอครับ เฮ้ยมันก็กาดอยู่นะ นายอย่าดูถูกเราดิเนี่ยฮะสองคน เท็กซัสพี่มันเป็นพนักงานเคยเห็นเทศบาลปะ นี่แหละพี่เทศบาลเก่า นี่เขาลงกระพงไว้ด้วยนะครับ เป็นกระพงตัวประมาณฝ่ามือ กัดบ้างไหมพี่ ผมได้แต่ปลานิลนะ 2-3 ตัวแล้ว มีแต่ลูกปลานิลไล่กัด เนี่ยฮะเจ้าของบ่อเขามา ให้อาหารลูกปลากระพงครับ เราก็เลย ลองหวดแถวๆนี้เผื่อโดน ปลาช่อน มาไล่กินลูกปลานิลครับ อุ้ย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  อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย ใช่ครับป๋า นะ จนได้ครับ จนได้ครับตัวนี้ จนได้ครับมันกัดหลายรอบแล้วครับตัวนี้ ไซส์สวยๆเลยครับ ตัวนี้ ตัวนี้ไซส์สวยๆเลยครับ นี่ครับ เช้านี้ เช้านี้ครับผมเช้านี้ครับผม การันตีแล้วครับว่าบ่อแรกปล่อยไซส์2โลไป12ตัว ส่วนบ่อลูกหลังก็จะเป็นไซส์คะไซส์กันครับ จะมีไซส์4ขีด5ขีดถึงโลครึ่งส่วนบ่อหน้านี่ก็จะ ลูกแรกเนี่ยที่เขาตกปลานิลกันนี่จะมีแต่บ่อ จะมีแต่ปลาแบบ เขาเรียกปลาค้างบ่อแล้วก็ปลาที่ปล่อยใหม่ด้วยครับปล่อยใหม่ไซส์2โล12ตัว ใครสนใจก็ เรียนเชิญนะครับ ธารน้ำทิพย์ 4นะฮะ แพร่กษาครับตรงบ่อขยะเลยครับ เดี๋ยวผมปักหมุดไว้ให้ ครับผม
อาจารย์เอง
จำกันได้ไหมครับนี่ฮะ อาจารย์ทิขั้นเทพที่ได้มากระพงใหญ่รอบนั้น
เยาวชนดูอยู่
อ๋อลืม อะไรครับเนี่ย ผมจะเอาปลาช่อน ดูฮะผมจะเอาปลาช่อนครับ ได้ปลาอะไรมาก็ไม่รู้ ฮะ ครับตัวที่3ครับโอ้ไซส์ดี
ตัวที่สี่แล้วจ้า
ตัวที่4แล้วเหรอ
ตัวแรกปล่อยไปไง
อ๋อ แน่นอนฮะ
ยังวิ่งอยู่ยังวิ่งอยู่ ยังวิ่งอยู่
เห็นว่า
หยุดแล้ว
ของแปลกแดกระเบิด เด็ดแค่เต็มข้อ มาแล้วครับแต้มแรกของน้าเอ็ม มองเห็นว่าไม่รู้ ยอดโชว์นะครับนะ
หนอนไอ้เหี้ยกัดตั้งนานดีไม่เข้า
หนอนอะไรเนี่ยหนอนแปลก
หนอนแปลกแดกซะงั้น
หนอนแปลกแดกระเบิด
หนอนแปลกแดกซะงั้นเฮ้ยหนึ่งมาวะ
เหยื่อมาให้
เลยนุ้ย
หมายเหมือนเรา
ไหนเมื่อวานอะ
แน่นอนฮะ
ไหนเมื่อวานอะเมื่อวานได้กี่ตัว
ไซส์ดี
5 โล 9
โอ้โห มีเขียดปะเนี่ย
10 คนมา10คน
เขียด
เฮ้ยไม่ใช่เจ้าของบอก
นี่มันต้องนี่เห็นไหมเนี่ย
ใต้
พี่เขาให้เหยื่อมา
นี่ครับ
เนี่ยเจ้าของแบรนด์เลยเนี่ยไอคนเนี้ยไอ้กัวกับไอ้หมึกอะน่าจะรู้จักกันเนาะ
โอเค เดี๋ยวลองดูว้ายได้หนอนแล้ว
แต่ว่าจะทำเป็นเท็กซัสก็ได้นะเพราะว่าหางมันบางมันผิว
ทางไหนเนี่ย
จริงๆคุยเอาไปเลยเอาไปหมดเลยเนี่ย
นี่มาโฆษณาวะเนี่ย นี่มาโฆษณาวะเนี่ย
เปล่า ก็มันใช้ดีกูก็เลยให้มึงไง
ใช้ดี
เอาไป
นี่
นะฮะ
แต่ว่ามันมี
ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ
ไปดิ ไปดิ
ยาเปล่าหลอนอยู่
ไม่มีหรอกไม่มีโย่งมีย่าหรอกนะ วิ่งปูดปาดปูดปาดขนาดนี้ดูดิ
หลอน
วิ่งออกกลางคลองไปแล้ว
เที่ยงขอให้หลุด
วัดแม่งเลยเดี๋ยวหลุด <laughs> รออะไรอะครับ
ได้กระพงตรงนู้น ตัว3ถึง
ไอ้มีไซส์นะเนี่ย มีไซส์นะครับนะ เฮ้ย เกือบโลอะ สไลด์เด๋อ โอ้ดูแรง
เอ้ยเอ้ย ใจแวบเลยเมื่อกี้
โอ้ยไซส์ใหญ่กันด้วย
ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ไซส์ดีเลยอะ ไซส์ดีเลยอะ
โอ้ยไซส์ดีเลยแหละตัวนี้
เต็มคอดิ
ไซส์ดีเลยไซส์ดีเลยอันนี้
ก็ตายอะครับส่งยันตายอะครับนะ
ไหนยืมครีมตัดเอ็นหน่อยดิ
<laughs>
ส่งแบบว่า
โอ้โห
ไม่ตายก็ตายอย่างเดียวนะ
สวยเลย
โอ้โห
กลืน
แน่นอนแน่นอนแน่นอนโอ้โห
แม่งกลืนมิดเลย
โทรฟรีวันนี้
ไซส์ดีอ่ะเนี่ยแหละที่หาอยู่
เยโด
ของแท้ครับอ้น
คนมันทำบาปขึ้นเนี่ย
เรียกว่าคนหมานนะครับนะ
ถ่ายภาพนิ่ง
ใช่หรอกพอ
ตกโชว์นะหนึ่งหน่อย
มองแง่มองอีกแง่ไงเหี้ยมันทำบาปขึ้นจริงไอ้อ้นเนี่ย
คนหมานอะทำบงทำบาปอะไรกัน
ไอ้เมื่อวานยังไม่ได้ไซส์นี้เลยนะเนี่ยจริงๆ
เฮ้ยเมื่อวานยังขิงอยู่เลย
คนมันหมานะครับ คนมันหมานะ
เอา gripper ปะ
เอาดิ
กูต้องเท็กซัสแล้วว่ะ
โถกัดสะเทือนเลื่อนลั่น
บรรยากาศรอบบ่อครับตอนนี้คนเยอะมาก บ่อลูกหลังนี่ คนเยอะมากเลยครับ ปล่อยปลาลงบ่อครับ อะไรครับเนี่ย ผมจะเอาปลาช่อน ดูฮะผมจะเอาปลาช่อนครับ ได้ปลาอะไรมาก็ไม่รู้ ฮะ
เนี่ย รอให้มันคายก่อนเนี่ย ไม่คายก็ตายเลยนะ
เฮ้ยป้าใหม่นี่ว่าปล่อย
ปล่อยปล่อยอ้น
ลาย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  ลายลายลาย นี่
ปลาใหม่อ้นเมื่อกี้ปล่อยปล่อย
บ้าเขาเพิ่งลงเมื่อกี้มันจะมากินอะไรดูดิ
เหี้ยมิดลำเลย แล้วเหยื่อไปไหนอะ
เอาเหยื่อไปไหนอะนี่ใช้อะไรเนี่ย
คอ
นี่ใช้เหยื่ออะไรเนี่ย
ได้เครียดเหรอ
ดูดิ
ยาง ตัวยังใหม่เลยเนี่ย
อะไรนะปลาเยอะแยะ
ไปกลับบ้านดีกว่าพี่เดิน
อะไรอ่ะ นี่เหยื่อให้มาด้วยเนี่ย
ไหน นี่ฮะ อีกแล้วครับผม
หาเหยื่อให้เจอก่อน
ไอ้ช้างเขาได้กันเต็มไปหมดแล้ว
โอ้ตกไงปลากินนะ
ตีมึนๆไปเลยทำหน้ามึนๆ
อ๋ออ้วนใช้หัวจิกตัวเล็กป่ะ
ครับ
เออเดี๋ยวพี่ใช้มั่ง ช้างเอาเปล่า หัวจิก3 กรัมอ้นมี
เนี่ย เหยื่อไปไหนอ่ะ
ไหนอะ เหยื่อหาย
แล้วปลาเพิ่งลงเหยื่อไปไหนอ่ะ
เดินรอบบ่อมาดูตัวเลย ใส่บอ
อ๋อตัวใหญ่มันแดกแล้วไง
ใส่บอ เนี่ย ปลาเริ่มเงียบแล้วครับ ฮัลโหลเต็มปากครับฮัลโหล
ปลายยิ้มเข้าหลุมแล้วไง
เออ เดี๋ยวกลับกันแล้วครับ
เอาครีมมาเลยดิ
ที่อยู่ในกระเป๋าเดี๋ยวน้องอ้นกับ น้องเขาก็อยู่นู่นครับเดี๋ยวผมขออนุญาตกลับก่อน
ครีมไหนวะเกลียดล้างมือ
ครีมอยู่ในนี้ ครีมอยู่ในนี้ดึงเลย ก็เดี๋ยวผมจะเอาแต่ปลานิลไปกินนะครับ กลับแล้วอ้น เจอกันรอบหน้า
รอบหน้า
นี่ครับคนพามามัน เดี๋ยวรอบนี้ผมไม่เฉิดฉายครับ
พาตบเด็ก
<laughs>
ตากูมาแห้ว
ให้เดี๋ยว
พาตบเด็ก
มีคนมาแห้วอะมีคนแห้วแล้วไงเดี๋ยว
อันนี้เขาต้องตรวจตอนออกใช่ป่ะ
แล้วก็เอาคืน
อ๋อเอาคืนเหรอ
บัตรเขาไว้
เดี๋ยวเจอกันทริปต่อไปนะครับทริปนี้ผมขอลาไปก่อน นะจ๊ะ